สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชัดสายไหมและช่อง ชัด BKL วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรดีครับวันนี้เหตุการณ์บ้านเมือง มีเหตุการณ์ที่ว่า ตอนนี้เพิ่งเข้ามาเกี่ยวกับน่าจะเป็น สมาคมฟุตบอลไทยนะครับ ก็ที่ นายกสมาคมคนเก่านะครับ สมยศ ทิ้ง หนี้สินให้มาดามแป้ง ที่สยามสปอร์ต ฟ้องร้องเรื่องการถ่ายทอดลิขสิทธิ์นะครับ คือ ทาง คุณสมยศและก็ คณะ ก็ได้ยกเลิก การถ่ายทอดของสยามสปอร์ตก็พูดง่ายๆครับจะเอาของทูมา เอาทูมาเพื่อ ให้มีรายได้อีกทีหนึ่ง ทูเขาก็หาไอ้นี่ครับไอ้ ต้องการถ่ายทอดเหมือนกัน Infraflex อะไรกันเนี่ยนะฮะชื่อบริษัท ก็ สยามสปอร์ตก็ฟ้องนะครับฟ้องศาลก็ตอนนี้ชนะคดี ให้สมาคมฟุตบอลไทย ใช้ชดใช้ เป็น300ล้านบาท300กว่าล้านนะครับ คือตอนที่ มาดามแป้งเข้ามารับช่วงต่อก็คือ มีเงินในสมาคมแค่27ล้าน คือน้อยมากเลยครับ <laughs> แล้วแถมเป็นหนี้อีกแล้วก็ ให้ ขายลิขสิทธิ์ให้มาเลเซียอีก ลิขสิทธิ์ ข้อมูลของฟุตบอลไทยครับ มาดามแป้งไปขอคืนแต่ว่าเขาให้บางส่วน แต่ว่าบางส่วนเขาก็ให้ไม่ได้ มาดามแป้งแกก็กลัวว่าจะเอาไปลงพวกเว็บไซต์พนันอะไรพวกนั้นเนี่ย เหมือนกับว่าเอาชื่อฟุตบอลไทยไปโปรโมทเว็บไซต์พวกนั้น นี่นะครับ แล้วสมยศบอกว่า เอ้า อย่างนั้นก็ คุณไม่ต้องการ คุณก็ยกเลิกสิ เอ้า มันยกเลิกได้ที่ไหน ในข่าวเขาบอกว่ายกเลิกได้ที่ไหน ยกเลิกทางมาเลเซียเขาฟ้องสิ จริงๆ ผมว่าเขาพูดง่ายนะ จริงๆ คุณไปทำอย่างนั้นแล้วอ่ะ ไอ้สิทธิประโยชน์ต่างๆอ่ะ เขาก็เอาไปสิ เขาจะมาคืนทำไม เด็กอนุบาลเขายังคิดเป็นเลยนะ เรื่องพวกนี้นะ ผมว่านะ แต่ไปโทษ สมยศไปโทษ เหมือนพูดแดกๆนะฮะ ว่าคนเก่าอะไร ผมก็ถือ กุญแจเหมือนกุญแจแบบ เปิดสมาคมเหมือนว่ามันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรให้ แต่วรวีมกุดีนะครับ แกก็บอกว่าตอนที่แกเป็นน่ะ แกมีเงินน่ะ ในสมาคม 4,000 ล้าน 4,000 กว่าล้าน เขามีหลักฐานอยู่ จะมาเปิดให้ เอาข้อมูลทุกอย่างให้มาดามแป้งอยู่ คนที่เชียร์ให้สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ มาเป็น ผู้บริหารเนี่ยก็ มาจากเนวินนะฮะ มาจากเนวิน นั่นแหละ แล้วตอนนี้ยังไงรู้ครับ ตอนนี้ก็ มาดามแป้งก็ปรึกษาเนวิน ว่าจะเอายังไงดีเรื่องนี้ แต่เนวินก็ พูดให้มาดามแป้งจัดการเด็กเหมือนมันน่าจะฟ้องร้องอะครับ ฟ้องร้องเรียก เงินคืนเข้าสมาคมนะฮะ แล้วมันมีแก ได้เงินเดือนจากทางอื่นด้วยนะครับ สมาคมกีฬาอะไร ของแก นั่นแหละครับ ไลน์มันเข้ามาแล้วมันก็เลยรำคาญ เดี๋ยวผมด่าทีนึงนี่ นี่แหละครับ มาดามแป้งก็เหมือนจะเรียกร้องเงินคืนนะครับปกติคนที่เข้ามาช่วยสมาคม เขาจะไม่มีเงินเดือนนะครับ แต่สมยศแก ดันมีเงินเดือน รวมทั้งหมดน่าจะเป็นแบบที่เงินเดือนที่จะได้แบบ30กว่าล้านนะ แล้วแกบอกว่าโอนคืนในสมาคมฟุตบอลแล้ว แต่ว่าข้อมูลมาดามแป้งบอกว่ายังไม่เห็นข้อมูลเลย ก็เหมือนว่ายังไม่เห็นหลักฐานนะฮะ นี่แหละ คือปัญหา ก็เหมือนว่าจริงๆก็ผมพูดง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินในสมาคมฟุตบอลไทยเนี่ย เราก็ไม่รู้จะบริหารยังไงฮะ มันจะล่มหรือเปล่า ก็เหมือนว่าเราทำลีกสักลีกหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องมีเงินบริหาร เงินให้ ทีมฟุตบอลแต่ละ ของแต่ละสโมสรด้วยครับ เวลามันเป็นรางวัล เวลามันเป็นค่า มันก็มีหลายอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะ <laughs> ให้สโมสรออกอย่างเดียว อะไรที่มันเป็นแบบ ค่าใช้จ่ายแบบกลางๆเนี่ย ส่วนมากสมาคมเขาต้องออกเป็นผู้จัดเป็นผู้ ถ่ายทอดเป็นผู้อะไรเงี้ย ไอ้ลิขสิทธิ์เรา มันไม่เท่าไหร่แล้วครับ ลิขสิทธิ์เราก็ได้มาจาก เมื่อก่อนก็ได้มาจากสยามสปอร์ต ได้มาจากทูเงี้ย มันก็เป็นรายได้เข้าเพื่อเข้าไอ้นี่ครับ เข้าสโมสร ไอ้เข้าสมาคมฟุตบอลไทย ถ้ามันไม่ได้ มาจากทางนี้ เราจะดำเนินการ ทุกอย่างมันค่อนข้างจะติดขัดอย่างเงี้ย มันไม่มีใครช่วย คนที่รับผิดชอบมันก็จะเป็นทางสมาคมหรือเป็น ประธานสมาคมไป ผู้จัดการ สมาคมไปเงี้ย และคนที่มารับช่วงต่อจากที่หลังมันก็จะ มีปัญหา มันไม่มีเงินทุนเลยครับ เพื่อพัฒนาบอลไทยครับ การที่เอาข้อมูลของ คนไทยไปขาย มาเลเงี้ย มันไม่ต่างอะไรกับพวก กบฏนะ ใครเคยดูไอ้นี่มั้งไอ้เรื่องนเรศวรน่ะ ที่ขุนไกรอ่ะ ขุนไกรไปแอบ เปิดประตูเมืองอะฮะให้พม่าเข้าไป โจมตีคนไทยฮะ ทำร้ายคนไทยแล้วก็ไปปล้นทรัพย์สินของคนไทย แล้วขุนไกรก็นึกว่าตัวเขาอะ ไปเรียกร้องเอาเงินจากกษัตริย์ของพม่าเนี่ย กษัตริย์จากพม่าบอกไอ้คนนี้ไว้ใจไม่ได้แล้ว มันก็ กษัตริย์พม่าก็ให้หีบมาหีบเงินสมบัติมา ขุนไกรมันก็จับหีบจับอะไร กษัตริย์ก็ สั่งให้ทหารตอกมือ เอาสิ่วฮะสิ่วเหล็กอะตอกใส่มือ คาหีบเลยทั้งสองมือ แล้วเสร็จก็ พาไป แล้วก็รัดขา จับขุนไกรโยนลง แม่น้ำจมไปกับสมบัติเนี่ยนะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับ <laughs> ไอ้นี่เลยนะ เหมือนกับ คือ คุณทำงานเนี่ยคุณมีคู่แข่งสมมุติว่าคุณมีคู่แข่งคุณเอาข้อมูลของบริษัทไปขายให้อีกที่หนึ่งที่เป็นคู่แข่งมันก็ไม่ต่างอะไรเลย <laughs> เพราะฟุตบอลมันก็ต้องแข่งขันกันเนี่ยใช่ไหม ผมว่า ทุกอย่างมันต้องแข่งขัน นี่นะครับ เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวตอนนี้มาดามแป้งแกก็ ยื่นฟ้องศาลแล้ว ก็ ดูนะครับดูข้อมูลทุกอย่างแล้วก็ดูเอกสารทุกอย่างอยู่แล้วก็ ถามความคิดเห็นจากคนรอบข้างจากคนในสมาคมจากทุกคนที่มีส่วนร่วม ว่าจะให้ฟ้อง สมยศไหม สมยศแกก็เป็นผบ.ตร.เก่านะครับ เมื่อก่อนแกก็เป็นผู้ติดตามของมนตรีพงษ์พนิช นี่ผมอาจจะรู้มากหน่อยนะเพราะผมตอนเด็กๆผมก็ มนตรีแกก็เหมือน คล้ายๆ เป็นญาติผมอะ แกก็จะเป็น ป้าผมอะมาแต่งงานกับลุงไงป้า พี่สาวของแกมาแต่งงานกับลุงผมไง ก็เหมือนว่าแกก็เป็น เครือญาติกันนั่นแหละ แกก็เคยไปเผาปู่ผม ตอนนี้แกก็ตายไปแล้วสสอยุธยารัฐมนตรีอะไรแกเป็นมาเยอะ นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็คุยมา ก็เดี๋ยว ดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงเรื่องสมาคมเนี่ย ผมไม่ได้ลงคลิป หลายวันแล้วนะฮะเกือบครึ่งเดือนแล้วเนี่ย <laughs> ผมทำแต่คลิปช็อตอย่างเดียว มันเบื่อให้มันเบื่อ คลิปถ้าทำติดกันบ่อยๆมันเหมือนมันจะแบ่งกันแบ่งยอดดูกันนะผมก็เลยไม่ทำบ่อยผมก็ทำแบบอาทิตย์หนึ่ง2 วันพอ ถ้าทำติดกันทุกวันหรือวันเว้นวันมันก็จะไปแชร์กับช่องอื่นเพราะผมมี2ช่อง ทำ 3-4 วันทำที 3-4 วันทำทีดีกว่า ทำวันอังคารกับวันศุกร์ก็พอ <laughs> อังคารกับวันเสาร์เนี่ย วันนี้ไม่ต้องรบกวนเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ Let's go ทำงานเท่านั้นนะครับ ที่ทำให้เราไม่อดตาย บอกดูลูกหลานให้ดีนะครับ ครอบครัวให้ดี ปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้องนะครับ ดูแลให้ดีนะครับ มีอะไรก็สั่งสอนเด็กด้วยครับ ให้เขาทำสิ่งที่ดีๆ สวัสดีครับ